มหรสพ สืบสร้างสืบสยาม ศิลปะวัฒนธรรมนาม นบน้อม ภาษากวีงาม อารยะ ไทยประเพณีพร้อม เรียกแท้ ทองคลา เทพสิทธานีกวีวณิพก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการมหรสพแห่งสยามในสัปดาห์นี้ ขอนำเสนอรำฉุยฉายเบญกาย และวิจิตรการโบราณคดีค่ะ การแสดงจะเป็นอย่างไรนั้นทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ค่ะ ดิฉันประภารดีจันรอด ผู้ดำเนินรายการ อำนวยการแสดงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสมเกียรติภูมิภักดิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ
ครับการรำฉุยฉายเบญกายนะครับ เป็นการแสดงชุดหนึ่งนะที่อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์ตอน นางลอย เบญกายนี่เป็นลูกของพิเภกนะพญาพิเภก เป็นน้องของทศกัณฐ์เพราะฉะนั้นนางเบญกายก็มีศักดิ์เป็นหลานของทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ต้องการจะตัดนะตัดศึกโดยที่ไม่ให้พระรามเนี่ยติดตามมา ทำศึกสงครามหรือมาแย่งชิงนางสีดากลับคืนไปจึงออกอุบาย ให้นางเบญกายเนี่ยไปแปลงเป็นนางสีดาซะ แล้วทำเป็นตายแล้วลอยน้ำไป ไปที่ท่าน้ำที่พระรามเขาลงสงน้ำหรืออาบน้ำ นะจะได้พอเห็นนางสีดาตายเนี่ยทศกัณฐ์พระรามก็จะได้ยกทัพกลับ นะไม่ทำศึกสงครามทีนี้ปัญหามันก็เกิดที่ว่านางเบญกายไม่เคยเห็นนางสีดาเลยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร นะก็เลยขอให้ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เนี่ยก็จัดวอช่อฟ้ารับนางเบญกายเนี่ย ไปดูนางสีดาซึ่งตัวเองไปจับเอามาไว้ที่สวน นะสวนขวัญในเมืองลงกา นะนางเบญกายก็ไปดูรูปร่างหน้าตานางสีดาแล้วก็กลับมาร่ายเวทมนต์แปลง นะเสร็จแล้วก็กลับมาให้ทศกัณฐ์ได้ดูว่าเหมือนไหมจริงหรือไม่หน้าตาเป็นอย่างนี้จริงหรือไม่ นะทศกัณฐ์เมื่อเห็นนางเบญกายแปลงมาก็คิดว่าเป็นนางสีดา นะมาหาตนด้วยด้วยความรักความเสน่หาที่มีต่อนางสีดาถึงขนาดไปเกี้ยวพาราสีหลานตัวเอง นะ ทำให้นางเบญกายเนี่ยเกิดอาการขวยเขินอายนะอายสนมนางนายทั้งหลายนะลุงมาเกี้ยวหลานตัวเองซะแล้วจึงได้กลายร่างกลับเป็นนางเบญกายอย่างเดิมนะทศกัณฐ์เนี่ยเขินอายมากนะเกี้ยวหลานตัวเองนะ ก็มาดูว่า นางเบญกายจะแปลงเป็นนางสีดาได้สวยงามขนาดไหนนะครับการแสดงชุดลำเดี่ยวอย่างนี้นะต้องอาศัยฝีมือของผู้แสดงนะถึงจะ แสดงได้สมบทบาทนะจริตจักร้าน ความเป็น คนสวยนะหรือเป็นนางเอกหรือเป็นนางสีดาเนี่ยจะเป็นอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมรับชมนะครับการนำเดี่ยวในชุด ฉุยฉายเบญกายได้แล้วครับ
ชุย ชาย จะขึ้นไป เฝ้า เจ้าก็กรีด ไกร เยือง อย่างเจ้าช่างแปลงกายให้ละเมียดละไม สีดานง ลัก ถึง พระราม เห็น สามวัยจะ ชะงน พระไทยให้อเลือ อลัก เอ่ยงามนัก เอ่ย ใคร เห็นพิมพ์พัก ก็จะรัก จากใคร หลับ ก็จะฝัน ครั้นตื่น ก็ จะคิด อยากจะเห็น อีกสักนิด ให้ชื่น ใจ งาม คม ดุจจะคมสอนชัย ถูกนอกทะลุใน ให้เจ็บมา อุรา เอ้ยแม่สี เอ้ยแม่สีรักษาสี แม่แปลงอินทรีย์เป็นแม่สี สีดา ทศพักมาลักเห็น จะตื่นเต้นในวิญญา เหมือนล้อ เล่นให้เป็นบ้า ระอาเจ้าแม่สี เอ๋ย เอ๋ยอรชรเอ๋ยอรชรอ่อนเอ็น เอวขา แขนแม่นแม่นเหมือนกินนารี ระทวยหน่วยนาฏวิราชจรลีขึ้นปราสาทมณีเฝ้าพระปิตุลา
การแสดงชุดวิจิตรการโบราณคดีเป็นการแสดงชุดที่ สร้างขึ้นใหม่นะครับโดยมีต้นแบบหรือเค้าโครง มาจากระบำโบราณคดีทั้งห้าชุดซึ่งบรมครูผู้เชี่ยวชาญ ได้ รังสรรค์ได้จัดสร้างขึ้นมาแล้วนะคือ ระบำทวารวดีระบำศรีวิชัยระบำ ลพบุรีระบำเชียงแสนแล้วก็ระบำสุโขทัยนะในชุดโบราณคดีห้าชุดซึ่ง ก็ได้แนวคิดมาจากภาพจำหลักนะภาพจำหลักภาพเขียนภาพปูนปั้นนะ ตามปราสาทต่างๆแต่ละยุคแต่ละสมัยอารยธรรมแต่ละสมัยซึ่งครูบาอาจารย์ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นโบราณคดีทั้งห้าชุด วิจิตรการโบราณคดีนี้ก็เป็นการต่อยอดจากระบำโบราณคดีทั้งห้าชุดนะซึ่งรังสรรค์ขึ้นมาใหม่ ทั้งเรื่องของ เครื่องแต่งกายนะ ดนตรีที่ใช้ นะครับเป็นดนตรีร่วมสมัย ผิดแปลกไปจากดนตรีดั้งเดิมที่โบราณอาจารย์ได้สร้างไว้ในระบำโบราณคดีทั้งห้าชุดนะครับก็มีความวิจิตรพิสดารและสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ถือว่าเป็นการแสดง สร้างสรรค์ก็ได้นะครับหรือเป็นการต่อยอด จากโบราณโบราณคดีทั้งห้าชุดก็ได้ครับ ก็ลองชมดูนะครับเป็นดนตรีร่วมสมัยนะอาจจะแปลกหูสักนิดนึงแต่ผมว่า น่าติดตามครับ
สำหรับการแสดงรำฉุยฉายเบญกาย และวิจิตรการโบราณคดีในวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว ทุกท่านสามารถรับชมรายการมหรสพแห่งสยาม ได้ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ทาง CTV รายการที่ สี่ และสามารถรับชมรอบทวนได้ทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ